สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดซันจากเพจ Warden FC Thailand นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตตัวข่าวกิจกรรม fan art กัน แล้วก็มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับตัว Meta Warden NFT บ้างครับ ช่วงนี้ น้องค่อนข้างจะบูมและฮอตในหมู่ของนักสะสม NFT แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาร่วมแก๊งนะครับ ก็เปิดด้วยตัวประกาศจำได้ไหมครับว่ามีคุณฝนเนี่ย มีการจัดประกวด Meta Warden NFT Fan Art ก็ประกวดมาได้เกือบ 2 เดือนแล้วมั้งครับ แล้วมาประกาศกันนะ ก็ผู้ชนะมีรางวัลเยอะเหมือนกันนะครับ คนเข้ามาร่วมงานนะร่วมผลงานนะเกือบ100จริงๆ 90 กว่า ผมนั่งดูอยู่ใน Discord นะ ใครอยากดูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวทวิตของคุณฝนที่มีเพื่อนๆโหวตไว้บ้างเล็กน้อยนะ อันนี้ได้รางวัลเยอะอยู่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นตัว 3D เนี่ยดูแป๊บนึง อ๋อโอเคแคปให้เฉย อย่างเงี้ยครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะ เห็นไหม อันเนี้ย สไตล์ของเบ้งใช่ไหม อันนี้มีคุณต้นหอชอบอยู่เหมือนกัน อันนี้อ๋อรูปสัตว์ประหลาด หน้าตา fan art ก็จะมีประมาณนี้ครับอันนี้เป็นรางวัลของคุณกจนะ อันนี้แชมป์นะครับ งวดนี้นะ ได้โหวตเยอะสุดเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆ อันนี้รูปยักษ์ผมชอบนะตัวเนี้ย ปึ๊บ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 โดเรมอน โอเค น่ารักอยู่ โอเค มีประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ เพื่อนๆอยากดูอย่างอื่นนะ เข้าไปดูใน Discord นะครับ มี record ไว้อยู่นะ แล้วก็ตัวภายในงานนะกิจกรรมมามีแจกเสื้อของ Kim Property Life 10 ตัวด้วย ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าเพจ Facebook Warden FC ละกัน มีเสื้อของคุณฝน แล้วก็แป๊บนึง เนี่ยมีเสื้อของคุณฝนเนี่ย 15 รางวัล แล้วก็มีเสื้อของคุณคิม Property Life เนี่ย จันปูเป็นคนแจกเนี่ยครับ 10 ตัว เดี๋ยวจะขึ้นเห็นวันนั้นเขาจับรางวัลกันตอนประมาณตี 2มั้งใครอยู่ไม่ทันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวมีรายชื่ออยู่นะ แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ว่าใครได้รางวัลบ้างนะ ก็ภายในงานเนี่ยตอนประกวด fan art เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เรามีการเอาไปขึ้นในฮอลล์ด้วยนะ ว่าประกวดอะไรกันบ้างเนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหมเราขึ้นมาใน Warden Hall นะครับ ใครอยากดูนะ เข้าไปดูได้นะครับ ที่ Warden Hall นะ มีการขึ้นตัวพวกนี้ไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ใน Warden Hall แล้วก็ภาพที่ได้รางวัลเป็นภาพนี้ นี่เป็นภาพของคุณกจครับ ได้รางวัลเป็น Warden to the Moon มั้ง อันนี้ชื่อรูปนะ เป็นตัวน้อง Warden ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ครับ อันนี้ได้รางวัล แล้วก็ได้รางวัลเป็นตัวเนี้ยของจันปุงครับ จันปุงแจกตัว Meta Warden 1 ตัวนะครับ เป็นตัวจุกเนี่ย แจกให้กับคนที่ชนะ โอเคเนี่ย อันนี้อาจารย์ปรุงให้เรียบร้อยแล้วมั้งครับเนี่ย แล้วก็ภาพบรรยากาศอื่นๆ ก็จะมีพวกตัว fan art อย่างตัวเนี้ยเป็นคนชอบเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าเหมือนจะ เขาเรียกอะไร ส่งเข้าประกวดไม่ทัน ก็เลยไปมิ้นอยู่ที่ปาลัสแทน แล้วก็ไม่ได้เข้าประกวด แต่ว่าได้รางวัลชดเชยเป็นของเสื้อคุณฝนอยู่นะ ก็ตัวคุณฝนเนี่ยตอนนี้เหมือนจัดรายการใครชอบใครเป็นเด็ก Meta Warden นะครับจัดรายการเกือบทุกวันเลยนะมีของ Warden FC ก็แค่วันอังคารของคุณฝนวันเสาร์ใช่ไหมที่เหลือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ก็จะมีรายการแบบแทรกๆขึ้นมาวันละชั่วโมง2ชั่วโมงของคุณฝนนะ Mission Saturn นะครับใครสนใจก็ลองแวะไป คุยกันได้นะมีเกือบทุกวันเลยครับ แล้วก็มีภาพเก็บตกของ เด็กแรปเข้ามาวัด5นายมั้งครับคุณเอฟสันคุณยังกูพี่หลุยวันโฟลนิโน่คุณนิโน่แล้วก็ มา เมโยเจมเหรอครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ายังไม่ได้ไปดูว่าเป็นพี่อะไรนะครับพี่เจมใช่ไหมอันเนี้ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็คนประชาสัมพันธ์เห็นว่าพี่เอฟสันเขาจะ มีร้านเอาอะไรอันแบนมิวสิกบาร์ทองหล่อใช่ไหมครับสำหรับชาว Meta Warden นะก็มีรู้สึกเหมือนเพื่อนๆจะสนใจเยอะนะครับประมาณ94 retweet น่าสนใจนะชาว Meta Warden อาจจะมีการปาร์ตี้กันที่ทองหล่อละครับเนี่ยใครชอบก็ลองแวะไปดูนะครับแล้วก็มีทางคุณคิมนะที่มีการเอา ชื่อของพี่ๆแรปเปอร์เนี่ยออกสื่อให้ด้วยนะก็คือเฮฮากันอยู่นะครับช่วงตอนออกข่าวโมโน29นะครับพี่อัพสันก็บอกผมเลิก run วงการมาหันมา run วงกาวแล้วครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งพี่ต้นหอบอกว่า เมื่อเอฟสันพูดถึงคอนเสิร์ตของชาว Warden สิ่งที่เอฟสันคิดนะครับแต่สิ่งที่ชาว Wardeners คิดนะครับเป็นคุณอิงนะ ใครเชิญคุณอิงมาได้นี่คือรางวัลเยอะมากเลยนะครับจากที่ฟังใน Twitter นะมีแจกหลายตัวเลยรวมถึงตัว Meta Warden อาจจะแจกคุณอิงด้วยนะครับใครเชิญมาได้นี่รางวัลคนเชิญนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นรูปของคุณนิโน่พี่นิโน่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็อันนี้ของ The Fat ของพี่ The Fat ทั้งสองคนพี่ปั้นกับพี่ปุงไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับเนี่ยอันนี้ได้รางวัลคะแนนสาวๆเต็มเลยนะครับผมไปดูใน Facebook มาคนกดไลค์เพียบเลย2ตัวนี้ครับที่เข้ามาเนี่ยตัวแมว2ตัวเนี่ยครับ ก็เพื่อนๆลองไปดูนะก็ค่อนข้างในคอมมูค่อนข้างมีสีสันนะครับช่วงนี้แล้วก็อย่างบิตตูนที่ แหมจะไปเจอพี่ต้นหอมั้งครับเลยต้องซื้อก่อนตัวหนึ่ง เหมือนแหมชวนตั้งนานแล้วไม่ได้ซื้อเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าบิตตูนเพิ่งซื้อนะครับแต่ซื้อแพงอยู่นะเนี่ย 6.5 BNB ใช่ไหม ก็ถ้าชอบตัวไหนก็ลองกดซื้อตัวนั้นนะครับเหมือนฟลอร์ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5.7 กับ 5.1 มั้งถ้าผมดูในเว็บโทฟุกับอันเนี้ยใน 5.7 5.1 5.1 นี่ตัวอะไรอ่ะ เพื่อนๆลองมาดูนะว่า 5.1 เป็นตัวอะไรนะครับค่อนข้างราคาต่ำกว่าตัวอื่นอยู่เหมือนกันนะอาจจะคนที่มาช้าแต่พอได้เก็บ แล้วก็ใครเป็น Warden Closet ใครเล่น Warden Closet อยู่แล้วก็จะมีเสื้อ Lab Is Now จะมีเสื้อ Lab Is Now ให้แจกนะ เขาเรียกอะไร เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด มีหมวกกับมีเสื้อให้ครับ แล้วก็เก็บตกของงานคุณปนัทมีไปพูดที่ NFT BKK ครับ Bangkok Art Festival นะ วันที่ 6 กับวันที่ 13 มั้งครับยังเหลืออีกวันหนึ่งถ้าใครอยากไปฟังคุณปนัทนะวันที่ 13 ที่เจริญกรุงนะครับ น่าจะใช่ Photo Still เจริญกรุงวันที่ 13 มีอีกวันหนึ่งนะ ก็เนี่ยคนที่เข้าไปพูดในงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ คุณปนัทถ่ายรูปมาขึ้นกล้องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคข่าวมีประมาณอัปเดตมีประมาณแค่นี้ แล้วเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ กิจกรรม fan art วันนั้นปิดกันยันตี 3เลยมั้งครับเนี่ยกว่าจะได้นอนกันนะ ใครอยู่ถึงแล้วก็มีแอบหลับกันใน call space ด้วยนะ แล้วถ้าใครอยากเข้า fan art เนี่ยวันอังคารของ Warden FC นะครับ เชิญชวนนะ เดี๋ยวผมอาจจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษมาสักหน่อย ช่วงวันอังคารนะครับ รายการชวนเด่นมาคุยนะ แล้วก็มีคุณปนัทในวันที่ 13 ละกันใครสนใจก็ลองแวะไปฟังกันได้นะครับ โอเคสำหรับนี่ชวนเด่นมาคุย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอผมแอสซันจากเพจ Warden FC Thailand ลาไปก่อนแล้วไปเจอกันที่หน้าเพจ Warden FC Thailand นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ